ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ที่น่ารัก ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ รอบนี้เป็นรอบพิเศษรอบบ่ายก็เป็นรอบโยนพิเศษค่ะ คุณแม่เอา ของมาโยนนะคะ ค่ะอากาศร้อนคุณแม่เปลี่ยนชุด <laughs> เมื่อเช้าคุณแม่ใส่แบบ ชุดสวยค่ะ วันนี้คุณแม่อากาศร้อนคุณแม่ก็เลยเปลี่ยนชุดมาใส่แบบสบายตัวค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ คุณแม่จะแนะนำเป็นผ้า ผืนนี้จะเหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ ราคา800บาทนะคะ ไม่ขายนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายอยู่ที่600บาทนะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ผ้าอยู่ในสภาพดีนะคะ ผ้านี้ค่ะ เขียวมิ้นท์ค่ะ อยู่ในสภาพดีนะคะ600บาทนะคะ ค่ะ600บาทค่ะ800ไม่ขาย ขาย600บาทนะคะ ค่ะ เป็นรอบพิเศษค่ะ รอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ600บาทค่ะ เขียวมิ้นท์ค่ะ สวยอยู่นะคะ เนื้อผ้าดีมากนิ่มค่ะ ค่ะเอาคุณแม่เอาของออกมาลดราคามาเซลค่ะมา ค่ะ มาโยนออกไปเลยค่ะ ค่ะ ผืนนี้อยู่ที่300บาทนะคะ หมายเลข10นะคะ ค่ะ300บาท เอาไปตัดกระโปรงสวยงามมากค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ ค่ะ300บาทค่ะ ผ้าพวกนี้ก็ ผ้านิ่มค่ะ ผ้ามือสองนะคะ ค่ะ300บาทรอบโยนพิเศษนะคะ มีตำหนินิดๆหน่อยๆก็คุณแม่ก็โยนออกไปเลยค่ะ ค่ะ แต่ตัดเป็นกระโปรงรูดนี่สวยงามมากค่ะ พลิ้วค่ะ ใส่สบายค่ะ ค่ะ300บาทนะคะ รอบโยนพิเศษนะคะ แม่ต้องจำราคาแล้วค่ะ ค่ะ ผืนนี้อยู่ที่400บาทนะคะ อยู่ที่คุณแม่จะอยู่ดูที่ตัวผ้านะคะ ปกติ500เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ รอบนี้เป็นรอบโยนทุนค่ะ อยู่ที่400บาทค่ะ เป็นนิ่มมากค่ะ ดูที่ลมพัดสะบัดก็ยังพิ้วแพบพิ้วแพบพิ้วแพบอยู่ค่ะ ค่ะ เอาไปตัดเป็นกระโปรงหรือตัดเป็นกางเกงก็ได้นะคะ ราคา400บาทสวยค่ะ ค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ เป็นรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะ400บาทนะคะ หมายเลข25ค่ะ400บาทค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้เอาไปตัดชุดยาวชุดแสกนะคะ ใส่กันประกบกันที่คุณแม่ใส่ประกบกัน ซื้อเขาก็ผืนละ 4-5 พันนะคะ ซื้อผ้ากับคุณแม่ผืนละ400บาทก็800ก็ช่างตัดอีกพันเศษๆก็ได้นุ่ง สวยแล้วค่ะ นี่ก็400บาทนะคะ หมายเลข2นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษค่ะ รอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะราคา400บาทค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะลูกค้าถามบอกว่าผ้าไหมไหมคะ คุณแม่เป็นที่มือสองเนี่ยต้องเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้ามือสองผ้าฝ้ายคุณแม่ไม่ซื้อเขานะคะ คุณแม่ต้องซื้อผ้าไหมค่ะอย่างเดียวค่ะ นี่ก็400บาทนะคะผืนนี้ก็สวยอยู่นะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคารอบโยนพิเศษ400บาทค่ะ ค่ะเป็นราคา400บาทนะคะเป็นรอบพิเศษค่ะรอบโยนทุนนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้ก็เบาพลิ้วใส่สบายนะคะ ค่ะตัดเป็นกระโปรงสวยก็สวยค่ะกระโปรงรูดค่ะ ค่ะตัดกางเกงก็สวยนะคะ400บาทผืนนี้ก็ถือว่าเนียบอยู่ค่ะสวยอยู่ค่ะ400บาทนะคะเป็นผ้ามือสองแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสอง เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ผืนนี้ก็400บาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะแต่มีตำหนิจุดหนึ่งนิดเดียวค่ะเราเอาไปตัดอะไรก็ได้ค่ะ ตัดชุดยาวชุดแสกก็โอเคนะคะ400บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะราคา400บาทจ้า ค่ะหมายเลข3ค่ะ400บาทนะคะ ค่ะมีตำหนิเขาบอกว่าเขานั่งที่ตะแคร่บ้าน บ้านเฮาเอิ้นว่าตะกอตะปูเตียงค่ะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะ ค่ะนี่ก็400บาทนะคะ ค่ะเอาไปตัดเป็นกางเกงตัดกระโปรงตัด ชุดยาวเหมือนคุณแม่นี่แหละค่ะ คุณแม่ก็เอาผ้ามือสองนะไปตัดนี่ค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะมีตำหนินิดหน่อย คุณแม่ก็ไปตัดช่างเขาก็หลบให้ได้ค่ะนี่ก็อยู่ที่400บาทค่ะ ค่ะผ้า400บาทมีนะคะ ค่ะนี่ก็400บาทตัดสำเร็จนะคะ400บาทเอว30ค่ะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะเขียวมิ้นท์ค่ะ ค่ะ400บาทนะคะ ค่ะรอบนี้รอบ400บาทรอบโยนพิเศษค่ะ นี่ก็400บาทนะคะเอว32นะคะหมายเลข1ค่ะ ค่ะเอว32หมายเลข1นะคะรหัส1ค่ะ ค่ะเป็นเอว32ค่ะใส่สบายนะคะตัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะถึงในนามผ้าไหมถึงเก่าก็สวยนะคะเป็นผ้ามือสองก็สวยนะคะ ค่ะเอว32ค่ะ400บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เอว30ค่ะนี่ก็400บาทนะคะ หมายเลข2ค่ะนี่ก็400บาทตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ เอว30 31นี่แหละค่ะเพราะว่า เขาก็ใส่เสื้อ เบอร์42ค่ะ XL ค่ะ ค่ะ400บาทนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ400บาทค่ะพร้อมใส่เลยนะคะ ค่ะแต่ราคาตัดก็ยังไม่ได้เลยค่ะผ้ามือสองเลยค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็สีเขียวค่ะไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะนี่ก็400บาทนะเอว32 33นะคะเอวใหญ่นะคะ ค่ะ400บาทค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่400บาทนะคะเป็นรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะนี่ก็400บาทนะคะ ค่ะพอนุ่งไปวัดไปวาอยู่นะคะเงิน400บาทค่ะมีค่านะคะ ค่ะมีค่ามากนะคะเงิน400บาท ค่ะรับผ้าไหมไอ กับแม่บวรลักษณ์นี่ค่ะ400บาทนี่ค่ะพอนุ่งไปวัดอยู่นะคะ ค่ะเงิน400บาทมีค่านะคะมันเป็นผ้าใหม่ถึงมือสองก็สวยจ้า ค่ะ400บาทนะคะรอบโยนพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะนี่ก็เอว28 29นะคะเอว28 29ค่ะ ค่ะ400บาทนะคะคนตัวเล็กนะคะคนตัวเล็กค่ะแกตัดบอกว่าตัดให้หลานไปโรงเรียนค่ะ ผ้าในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ ตัดให้หลานไปโรงเรียนค่ะ400บาทค่ะพอหลาน จบคุณแม่คุณยายก็เลยเอามาขายค่ะ ค่ะ400บาทนะคะเอว28นะคะ ค่ะนี่ก็เอว28เหมือนกันค่ะ400บาทโยนต้นทุนนะคะ ค่ะเพราะว่าหลานนี้ก็ตัดให้หลานไปโรงเรียนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณทุกวันนี้คุณครูเขาจะให้ใส่ชุดไทยนะคะวันศุกร์ ค่ะนี่ก็400บาทนะคะคุณแม่ก็หลานเรียนจบก็เอามาขายต่อเลยค่ะ ค่ะคุณตัวเล็กนะคะเอว28ค่ะ28 29นี่แหละค่ะ พวกนักเรียนเขาส่วนมากเขาจะเอวขนาดนี้แหละค่ะสำหรับคนตัวเล็กนะคะ คุณแม่จะจับคู่นะคะ คู่นี้คู่ละ500 บาทนะคะ เป็นผ้าจับคู่แมทกันไม่มีตำหนินะคะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ นี่ค่ะคู่ละ500นะคะ ค่ะไปตัดเป็นชุดยาวค่ะ ชุดเดทเหมือนคุณแม่นะคะ ค่ะประกบกันเลยค่ะ แบบนี้แหละค่ะ คุณแม่ก็ตัดอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะคู่ละ500 บาทนะคะ คู่นี้นะคะ นี่คู่หนึ่งแล้วค่ะ คู่ละ500ค่ะ ค่ะนี่คู่หนึ่งนะคะ คู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะเอาไปตัดชุดยาวชุดแสกนะคะ ค่ะนี่ก็คู่ละ500นะคะ ค่ะคุณแม่จะแมทกันไว้ให้มันใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันค่ะ นี่ก็คู่ละ500นะคะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ มีตำหนิแล้วก็ช่างเข้าหลบให้ได้ค่ะ ที่เราจะไปจับคู่กันนะคะ มันตัดได้ค่ะ เพราะว่ามัน2ผืนค่ะ คู่ละ500นะคะ ค่ะ ช่างไม่สบายคุณแม่ปกติคุณแม่จะเอาไปตัดชุดแสกแบบนี้แหละค่ะ แต่เพราะว่าช่างไม่สบายค่ะ ช่าง ไม่มีคนตัดช่างไม่สบาย ก็เลยคุณแม่ก็เลยเอาออกมา ขายคู่ละ500ไปเลยค่ะ นี่ก็คู่ละ500นะคะ คุณแม่จะจับให้ค่ะ นี่ก็500 บาทค่ะ คู่นี้ก็500 บาทนะคะ ใกล้เคียงกัน เอาไปตัดชุดนะคะ ค่ะ ตัดแบบไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าคู่ละ500เนี่ยค่ะ ช่างเขาหลบเขาตัดให้ได้ค่ะ คุณแม่ก็เอาผ้าพวกนี้แหละค่ะ ตัดค่ะ คู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ